สวัสดีครับพี่น้องครับ มาหาอยู่หากินครับพี่น้องครับ คลิปนี้ครับ มาใส่บั้งคือเก่าแล้วครับ นี่ครับบั้งเขาพร้อมแล้วครับ ไปครับ ใส่กันเลยครับผม ครับผม ตอนนี้เขาก็ใส่ได้ครึ่งทางแล้วครับ หมายก็คืออยู่ครับ มาใส่ มาซ้ำหม่องเก่าครับ เมื่อวานนี้มันถืกกันเนี่ย ใส่ไปสองบั้ง ถืกถึงสองบั้งครับ หนองเนี่ยครับ นี่มาซ้ำลองเบิ่งครับ สุมเลยครับ ถืกบ่ มื้อเช้าลุ้นกันครับผม นี่ครับ ใส่เรียบร้อยครับ เหลืออยู่หกบั้งครับ ไปใส่ไปนำนี่แหละครับ ใส่ไปตลอดนี่แหละครับ ไปครับผม ใส่ให้แล้ว โอเคครับผม ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย มื้ออื่นมาลุ้นกันครับ ว่าอีหมานบ่ โอเคครับผม วันนี้มาลุ้นกัน สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าพี่น้องครับ มาครับพี่น้อง มายามบั้งกันครับ หลังจากที่เราใส่บั้งไว้เมื่อวานนี้นะครับเนาะ มาครับ มายามกันเลย อากาศยามเช้าครับ ดีครับพี่น้อง
มาลุ้นกันครับ ว่าจะโดนไหมครับ โอ้ ถืกครับพี่น้อง ถืก ถืก ถืกครับ โอ้ หมานครับ เห็นปะ เห็นปะ ครับผม ได้แล้วครับ หนึ่งแต้มครับ ไปครับ ยามต่อ ดูต่อกันยาวๆ เลยครับ บั้งนี้ บั้งนี้บ่ถืกครับพี่น้อง ไม่โดนครับ บั้งนี้ไม่โดนครับ ไปครับผม ดูต่อเลยครับ บั้งนี้ทรงหนักๆ ครับ ถืกบ่ บ่ถืกครับพี่น้องครับ ฟาวสองแล้วครับ ฟาวสองแล้วครับ บั้งนี้เด้ โอ้ บั้งนี้ถืกอยู่ครับพี่น้อง ถืกอยู่ ถืกอยู่ เอาวางไว้นี่ก่อนครับ เอาพยายามต่อกันเลยครับ เดี๋ยวค่อยพยายามเก็บเอาครับ บั้งนี้เป็นไงครับ โอ้ บั้งนี้ก็ถืกอยู่แล้วครับ แต่ตัวบ่ใหญ่ครับพี่น้องครับ เอา โอเคครับ ถืกอยู่ ถืกอยู่ บั้งนี้เป็นไงครับ ดิ้น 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 โอ้ บั้งนี้ก็ถืกครับ โอ้ หมาน หมานครับ ไปครับ ยามต่อเลย
ถืก
ห้าบั้งแล้ว บั้งนี้บ่ถืกครับพี่น้อง ไม่โดนครับ ดูดิ บั้งนี้จะโดนหรือเปล่า
โอเคครับผมพี่น้องครับ ยามเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องครับ มาได้ครับ ถืกอยู่ พอได้กินนะครับนะ ไปครับ ไปลุ้นกันว่าได้อีกตัว ไปลุ้นกันอยู่บ้านครับผม เนี่ยครับ เรียบร้อยครับ เก็บเรียบร้อยครับ มื้อนี้อยากจะไปหาอย่างดีครับ ว่าจะไปใส่เบ็ดคือบ่ น้ำกระสงขึ้น ไปครับ ไปรอเบิ่งเอียนอยู่บ้าน ว่าจิหมานบ่ ครับผม ปิด
นี่แหละครับ โอเค มื้อนี้ครับ กะหมานอยู่ครับพี่น้องครับ พอได้อยู่ได้กินครับ ได้โลกว่าอยู่ครับผม ขอบคุณนะครับที่รับชม